รู้จักผู้ใหญ่บ้านที่สวยที่สุดหลังเป็นข่าวดัง ต้องขอยกตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านที่สวยที่สุดในประเทศให้กับเธอกันรัวๆไปเลยสำหรับสาวสวยสุดน่ารักคนหนึ่งที่มีตำแหน่งเป็นถึงผู้ใหญ่บ้านที่บ้านนาโซจังหวัดบึงกาฬเธอคนนี้มีชื่อว่าเหมียวหรือเหมียวรัตนิกุลบุญโนนแต้ที่กลายเป็นไวรัลแชร์กันรัวๆบนโลกโซเชียลหลังจากที่เธอได้อัปโหลดคลิปของตนเองผ่านทาง TikTok จนกลายเป็นไวรัลแชร์กันหนักมากดังชั่วข้ามคืนผู้ใหญ่เหมียวเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านนาโซหมู่ที่ 9 ตำบลหอคำ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ จบการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม และนิติศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช โดยคลิปของเธอที่กลายเป็นไวรัลบนโลกโซเชียลนั้น เป็นคลิปที่เธอตอบคำถามว่าเธอทำอาชีพอะไร ซึ่งเธอตอบว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งในคลิปดังกล่าวมีผู้เข้าชมมากกว่า 1.5 ล้านครั้ง และมีคนกดไลค์มากกว่า 150,000 ครั้ง และในคลิปดังกล่าวมีผู้เข้ามาคอมเมนต์ชมความสวยของผู้ใหญ่บ้านเป็นจำนวนมาก จนชาวเน็ตต้องยกตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านที่สวยที่สุดในประเทศให้กับเธอกันอย่างรัวๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก new.in.th ขอบคุณค่ะ